สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ ZEEKR เจริญนครค่ะ วันนี้พบกับเซลล์เนตตี้นะคะเนตตี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเปิดปิดประตูและหน้าต่างค่ะ
อันดับแรกนะคะ กดตรงรูปไอคอนตัวรถตรงนี้นะคะ เมื่อเข้าไปนะคะก็จะเจอคำว่า รถยนต์นะคะ ให้เรากดที่ประตูและหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูได้เลยว่าลูกค้าอยากจะตั้งค่าเปิดปิดตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะมีการล็อกหน้าต่างทางด้านซ้าย ล็อกหน้าต่างด้านขวานะคะ มีการปลดล็อกด้วยกุญแจ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเมื่อเราลงจากรถอยากจะให้ประตูเราปลดล็อกอัตโนมัติไหมนะคะ เวลาเราออกจากรถไป เราดับรถนะคะ ก็จะล็อกเมื่อกุญแจอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มีการเลือกสำหรับสัญญาณเตือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โหมดนี้นะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็นเตือนแบบไฟกระพริบนะคะ บวกสัญญาณไฟด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นค่ะ
แล้วมาติดตามวิธีการใช้งานในส่วนอื่นๆในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ ZEEKR เจริญนครค่ะ วันนี้พบกับเซลล์เนตตี้นะคะ วันนี้เนตตี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าไฟ Ambient Light ค่ะ
ให้ลูกค้ากดไปที่ไอคอนรูปรถเหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ ก็จะมีคำว่าไฟส่องสว่างนะคะ ก็กดที่ไฟส่องสว่างได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีโหมดให้เลือกนะคะ เป็น โหมดการแสดงดนตรี โหมดการหายใจ โหมดการขับขี่นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเลือกได้ตามความพึงพอใจของเราเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงอยู่แล้วอยากให้ไฟเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ก็สามารถเลือกโหมดนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นไฟสีเดียวก็กดที่สีเดียวได้เลยค่ะ สามารถเลื่อนเลือกสีตามที่ลูกค้าอยากได้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแนทชอบสีม่วง ไฟภายในก็จะเป็นสีม่วงหมดเลยค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะสามารถเลือกสีตามใจได้แล้วค่ะ
แล้วเรามาติดตามวิธีการใช้งานในส่วนอื่นๆในคลิปถัดไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ZEEKR เจริญนครค่ะ พบกับเซลล์เนตตี้นะคะ วันนี้เนตตี้จะมาสอนวิธีการใช้โหมด Easy Access ค่ะ
ให้เข้าไปที่ไอคอนตัวรถนี้นะคะ แล้วก็ไปที่การขับขี่นะคะ ก็จะมีหน้าจอการตั้งค่าระบบกันสะเทือนเพื่อการเข้าออกอย่างง่ายนะคะ ตัวนี้คือ Easy Access นะคะ เมื่อเราเปิดโหมดใช้งานตัวนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้า เข้าเกียร์ P นะคะ แล้วก็ปลดเข็มขัดนิรภัยนะคะ จะทำให้ตัวรถเนี่ยโหลดต่ำลงมาอยู่ที่จุดต่ำสุดนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เวลาเราเข้าออกรถเนี่ยก็จะเข้าออกง่ายค่ะ พอเลื่อนลงมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะมีพลังงานเต็มรูปแบบตรงนี้นะคะ เอ่อ ตัวโหมดเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการเปิดใช้งานนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่โหมดการขับขี่แบบสบายหรือโหมดประหยัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้โหมดนี้แล้วลูกค้าเหยียบคันเร่งลึกนะคะ จะทำให้รถกลับไปสู่โหมดสปอร์ตให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกหน่อยนะคะ จะมีโหมดประหยัดพลังงานสูงสุดโหมดนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับลูกค้าที่ต้อง save พลังงานตัวรถนะคะ ซึ่งพอเราเปิดใช้โหมดนี้นะคะ พลังงานของรถทั้งหมดเนี่ยที่ไม่จำเป็นเนี่ยเขาก็จะปิด feature นี้ออกนะคะ เช่นไฟ Ambient Light นะคะ การใช้ตู้เย็นต่างๆนะคะ เขาก็จะตัดพลังงานตรงนี้ออกไปเพื่อ save พลังงานให้ตัวรถค่ะ
แล้วเรามาติดตามวิธีการใช้งานในส่วนอื่นๆในคลิปถัดไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนตตี้ที่ ZEEKR เจริญนคร วันนี้แนตตี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ค่ะ
ค่ะ สำหรับตัว Zeekr Ad นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นระบบการช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ระบบแรกนะคะก็จะเป็นระบบช่วยเตือนการขับรถให้อยู่ในเลนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราขับ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ แล้วเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ระบบเนี่ยเขาจะทำงานเป็นการดึงรถกลับมาให้อยู่ในเลนนะคะ อ่า แล้วก็การเตือนการออกจากเลนนะคะ อันนี้จะเป็นระบบการแจ้งเตือนเฉยๆนะคะ เราจะเปิดการใช้งานเป็นการแจ้งเตือนเป็นการสั่นก็ได้ หรือว่าเป็นเสียงก็ได้นะคะ เวลาที่รถไม่ได้อยู่ในเลนเนี่ย เขาก็จะเตือนขึ้นมาเป็นการสั่นพวงมาลัยนิดนึง ถ้าเราเปิดเป็นการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็ตัวช่วยเปลี่ยนเลนตัวนี้นะคะ ควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานนะคะ แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวรถเนี่ยเขาจะดูว่ารถเราเนี่ยมีระยะห่างกับคันหลังมากแค่ไหน พอที่จะเปลี่ยนเลนให้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าดูแล้วระยะห่างพ้นนะคะ ตัวรถเนี่ยก็จะเปลี่ยนเลนให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นระบบช่วยเหลือลดการชนนะคะ อันนี้แนะนำให้เปิดไว้ค่ะ เป็นการลดการชนด้านหน้า แล้วก็ลดการชนด้านหลังนะคะ แล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้เขาแจ้งเตือนเร็วแค่ไหนนะคะ คำเตือนจุดบอดนะคะ อันนี้เวลาที่เราเปิดโหมดนี้นะคะ มีการแจ้งเป็นไฟส่องสว่าง หรือว่าเป็นไฟบวกกับเสียงนะคะ แล้วก็การแจ้งเตือนการใช้ความเร็วเกินกำหนดนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราเปิดโหมดนี้นะคะ เขาก็จะดูป้ายจราจรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วเกินกำหนดเนี่ย เขาก็จะแจ้งผ่านหน้าจอแสดงผลหรือว่าหน้าจอบวกกับเสียงค่ะ
แล้วมาติดตามวิธีการใช้งานในส่วนอื่นๆในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนตตี้ที่ ZEEKR เจริญนคร วันนี้แนตตี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าความปลอดภัยและการบำรุงรักษาค่ะ
ค่ะสำหรับโหมดความปลอดภัยและการบำรุงรักษานะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอแจ้งเตือนนะคะ ความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ตัวเนี้ยถ้าเราเปิดโหมดนี้ไว้นะคะ เวลาที่เราไม่ได้โฟกัสการขับขี่อย่างเต็มที่นะคะ หรือว่าเราอาจจะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยดู map ไปด้วยนะคะ เซ็นเซอร์เขาก็จะตรวจจับหน้าของเราเนี่ยไม่โฟกัสกับทางด้านหน้านะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนมาบนหน้าจอหลักนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขับรถระยะไกลก็ถ้ามีการแจ้งเตือนเราก็จะได้ทราบว่าเราควรจะโฟกัสการขับขี่มากกว่านี้นะคะเอ่อในระยะเวลาวิดีโอของกล้องติดรถยนต์ตัวเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกเป็น สาม นาทีหรือว่า ห้า นาทีนะคะ หรือ หนึ่ง นาที เราก็จะมี Memory เก็บ Record ไว้นะคะ วิธีการค้นหาตำแหน่งรถ อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามีกุญแจอยู่กับตัวนะคะ แล้วก็เดินเฉียดๆรถเนี่ย รถก็จะติดขึ้นมาแล้ว เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นไฟแจ้งเตือน หรือว่าเป็นไฟบวกกับแตรก็ได้ค่ะ แล้วก็มาที่หน้าการบำรุงรักษานะคะ ตัวนี้ก็มีการบำรุงรักษาที่ปัดน้ำฝนด้านหน้า อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปล้างรถแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็กดเปิดนะคะ ตัวที่ปัดน้ำฝนเขาก็จะปัดขึ้นมานะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็โหมดกู้ภัยนะคะ ถ้าเรามีการใช้รถลากจูงนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโหมดกู้ภัย แล้วก็ทำตามวิธีได้เลยค่ะ โหมดลิฟต์ยกรถนะคะ ตัวนี้ถ้าเรามีการใช้ลิฟต์ยกรถขึ้นมานะคะ ก็ให้เปิดโหมดนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงล่างของเราเป็นช่วงล่างถุงลมนะคะ การบำรุงรักษายานยนต์นะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้า service แต่ละครั้งเนี่ย ก็ให้เข้าทุก สองหมื่น กิโลนะคะ โหมดปิดเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยู่ในรถ แต่ว่าไม่อยากให้ระบบอะไรทำงานเลยนะคะ ก็ให้เปิดโหมดปิดเครื่องยนต์ไว้ค่ะ เราก็จะสามารถอยู่ในรถโดยที่ระบบต่างๆดับหมดเลยค่ะ
แล้วเรามาติดตามวิธีการใช้งานในส่วนอื่นๆในคลิปถัดไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนตตี้ที่ ZEEKR เจริญนคร วันนี้แนทจะมาสอนวิธีการตั้งค่าวิธีการชาร์จไฟ เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดการพลังงานนะคะ ในโหมดของการชาร์จรถยนต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกการชาร์จได้ว่าเราอยากจะให้การชาร์จแบตแต่ละครั้งนะคะ ไปสุดที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แนะนำว่าให้ชาร์จ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ ในส่วนของการชาร์จตามตารางเวลานะคะ ตัวนี้พอเรากดเข้าไปอะค่ะ สามารถเลือกเวลาการชาร์จได้นะคะ ระบบเนี่ยเขาก็จะเซตตามตารางเวลาที่เราเลือกเลย เราเลือกเวลาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามทุ่ม แล้วก็จะสิ้นสุดที่ตีห้านะคะ เราเสียบตัวชาร์จไว้ เขาก็จะเริ่มชาร์จอยู่ที่ สามทุ่ม แล้วก็จะตัดไฟให้เรานะคะตอนตีห้าเลย แล้วก็ในส่วนของฝาช่องชาร์จนะคะ เราสามารถกดเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือกดเปิดที่ตัวรถยนต์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแหล่งจ่ายไฟภายนอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เรามีการเชื่อมต่อเพื่อใช้แบตเตอรี่ของรถนะคะ ไปยังอุปกรณ์ภายนอกเนี่ย ถ้าเราตั้งค่าอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเราเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ภายนอกเนี่ย ใช้พลังงานไปจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราตั้งค่าไว้ ตัวระบบเนี่ยก็จะตัดไฟทันทีนะคะ ทำให้เป็นการเซฟแบตเตอรี่ของตัวรถยนต์ไว้ค่ะ
แล้วเรามาติดตามวิธีการใช้งานในส่วนอื่นๆในคลิปถัดไปกันนะคะ